ซ่อนแชทปุ่ม
แชท
การตั้งค่าหยุดชั่วคราวปุ่ม
นะครับ เนาะ
แต่เพื่อสลับแท็บเครื่องมือ
ก็
การติดตาม New content กลางวิดีโอปุ่มแต่เพื่อสลับแท็บเครื่องมือ ทดสอบกล้องชุดคลิก
ซอยบอกกันได้ครับเด้อ
สด 14 วินาที เสร็จสิ้นปุ่ม ปิดกล้องปุ่ม เสร็จสิ้นปุ่ม กลางวิดีโอปุ่ม การติดกลางวิดีโอสด 22 วินาทีเสร็จสิ้นปุ่มปิดกล้องปุ่ม ปิดไมโครโฟนปุ่ม ซ่อนแชทปุ่มการตั้งค่าปุ่ม หยุดชั่วคราวปุ่ม แต่เพื่อสลับแท็บเครื่องมือ ทดสอบกล้องชุดคลิก Pressure set 12 นาทีสด 33 วินาที เสร็จสิ้นปุ่ม
สวัสดีครับ เห็นบ่เนาะ ShogunDrummer ครับผม talkback อาจจะดังแรงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอลดก่อน เห็นบ่ เห็นชัดเจนบ่
มันไปเบิ่งแชทจั่งใด
ทดสอบกล้องชุดคลิก Pressure set 12 นาทีแล้ว 73%แท็บค้นหา ขยาย 13%แท็บค้นหา
อ๋อนึกออกแล้วโชกุน
ฮะ
อืม โชกุนเอ๋ย แสดงว่า
YouTube.
ไล่ทาง YouTube มันดีกว่าอัน
ฮะ
Facebook มันดีเลย
ล้วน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 
ฮะล้วน
Screen reader. ถูกระงับชั่วคราวใช้อ้างเพื่อดำเนินการต่อ
โอ้ยล้วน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 
ดำเนินการ Screen reader. ต่อแล้ว ผู้ควบคุมระดับเสียงซ่อนอยู่ระดับเสียงสื่อ 90% 85% 80% 70% 65%
อ้อดังแห้งเว้ย อ้อเสียงแห้ง
จวนเบิ่งคอมเมนต์เลยนะ
ทดสอบกล้องชุดคลิก Pressure set 12 นาที 73%แท็บค้นหา ทดสอบกล้องชุดคลิก Pressure set 12
ไม่มี
หืม
บ่มี
ทดสอบกล้องชุดคลิก Pressure 67%แท็บค้นหา Accessibility. 67%แท็บค้นหา สร้างปุ่ม
ไปเด้อ
ชัดเจนดีไหมครับผม
กำลังใช้แบตเตอรี่แต่เพื่อดูรายละเอียดเกี่ยวกับแบตเตอรี่และปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตผู้ควบคุมระดับเสียงซ่อนอยู่
เข้ามาทักทายกันได้เลยนะครับผม เราจะเรียน โอ้ยเนาะ
แท็บเลือกเชื่อมต่อแล้ว การแจ้งเตือนเปิดใช้งานฮอตสปอต เลือกแล้วทั้งหมด กำลังแสดงรายการที่1ถึง6จากสำรวจ ค้นหา2การแจ้งแท็บ แต่เพื่อสลับแท็บเครื่อง YouTube. กลางวิดีโอปุ่มเลือกแล้วทั้งหมด ทดสอบกล้องชุดคลิก Pressure set. สำรวจ เลือกแล้วทั้งหมด
มาแต่หม้องไหนวะ
ดวงดาวไหทองคำ
ไปเรื่อง
กำลังส่ง
ฮะ
บลูทูธเปิดอยู่
ไปเรื่องให้มันขึ้นออฟไลน์ได้ไง
กำลังส่ง YouTube. YouTube. ทดสอบกล้องชุดคลิก Pressure set. แท็บเลือกเชื่อมต่อแล้ว แท็บเลือกเชื่อมต่อแล้วเพลง แท็บเลือกเชื่อมต่อแล้ว
เอาแล้วบัดนี้หาหม้องหยุดบ่ได้แล้ว
หน้าแรก หน้าหลัก Gallery. การเข้าถึง App Gallery. แต่เพื่อสลับแท็บเครื่องมือ รายชื่อ แต่เพื่อสลับแท็บเครื่องมือ
เอาละครับ หาที่หยุดไม่ได้แล้วครับทีนี้
YouTube Vanced.
ทดสอบกล้องช่วยคลิก Brush set. แคบเลิกเชื่อมต่อแล้ว
นี่คือขึ้นแบงค์วันนี้
ทดสอบกล้องช่วยคลิก Brush set. 12 YouTube. แคบเลิก
เข้ามาไป
กลังวิดีโอปุ่ม
เดี๋ยว
แตะเพื่อสลับแท็บเครื่องมือ
แตะเพื่อสลับแท็บเครื่องมือ
เลือกแล้วทั้งหมด YouTube แตะเพื่อสลับแท็บเครื่องมือ
เอาละครับพี่น้อง
กลังวิดีโอปุ่ม
หยุดบ่ได้
แตะเพื่อสลับแคบเลิกเชื่อมต่อแล้ว YouTube. YouTube Pro. การแจ้งเตือนวงกลมสีแดงแม็กกี้ฟรีสไตล์ Official. คลิปทดสอบกล้องช่วยคลิก Brush set. 12 สำหรับหน้าต่างแจ้ง YouTube Vanced. 3 นาทีที่ผ่านมา Keep recording back. ขยายปุ่ม
แล้ว
YouTube Vanced. 3 นาทีที่ผ่านมาหยุดสตรีมมิ่งแต่เพื่อหยุดเซสชั่นการจับภาพหน้าจอ YouTube ของคุณ
ไล่ได้บ่ได้
วงกลมสีแดงแถบก่อนนอนเข้ามาขยายปุ่มวงกลมสีแดงแม็กกี้ขยายปุ่มวงกลมสีแดงแม็กกี้ฟรีสไตล์ Official YouTube 3 นาที
เอาละครับ เอาละพี่น้อง
ดวงดาวไหทองคำอสมยศบ้านเมนู YouTube แต่เพื่อสลับแท็บเครื่องมือ YouTube แต่เพื่อสลับแท็บเลือกแล้วทั้งหมดเปิดใช้21นาฬิกา28คนการแจ้งเตือนปุ่มค้นหาปุ่ม YouTube กลังวิดีโอปุ่ม
โอ้ยหาของ
ยกเลิกปุ่มกลังวิดีโอปุ่ม
นะครับ เฮาสิหยุดแบบลากการแจ้งเตือนลงมา
อยู่จั่งไหนครับ
วงขยายปุ่มวงกลมสีแดง
เฮาลากลงมาละ
วงกลมสีแดงแถบก่อนนอนเข้า
ไป
ยุขยายปุ่ม YouTube Vanced. 4 นาทีที่ผ่านมาหยุดสตรีมมิ่งแต่เพื่อหยุดเซสชั่นการจับภาพหน้าจอ YouTube ของคุณ
ลองแตะเบิ่ง
วงกลมสีแดงแถบก่อนนอน YouTube Vanced. 4 นาทีที่ผ่านมาวงกลมสีแดงแถบก่อนนอนเข้ามา Chrome www.
แตะ ไป
YouTube Vanced. 4 นาทีที่ผ่านมาหยุดสตรีมมิ่งแต่เพื่อหยุดเซสชั่นการจับภาพหน้าจอขยายปุ่ม Keep recording background. 3 นาทีที่ผ่านมาผู้จัดการโทรศัพท์เลือกแล้วออโต้ลองทำเครื่องหมายออโต้ Keep recording background. ขยายปุ่ม YouTube Vanced. 5 นาทีที่ผ่านมาหยุดสตรีมมิ่ง YouTube Vanced. YouTube Vanced. หน้าต่างแจ้งเตือน
เปิดไป
หยุดการจับภาพหน้าจอไหนคุณกำลังจะสิ้นสุดเซสชั่นการจับภาพหน้าจอที่ดำเนินอยู่
ปัดไป
ตกลง